ปี 2024 ข้าวแกงถนัดแดกมันจะเป็นยังไง ทุกเมนูต้องมีวันนี้พี่เสกพี่วันนี้สปอนเซอร์
นัดเดี๋ยวนะ ยกไปทั้งถาดเลยครับ
เฮ้ย ยกไปทั้งถาดผมกลับแล้ว
ไม่ได้ ท้าผิดคนแล้ว
อุ้ย
เมนูพวกนี้ชอบ
อร่อยมากไก่นุ่มมากคุณผู้ชมครับหมึกพริกเกลือคุณผู้ชมครับปลาหมึกนะ
นี่ไงข้าวแกง 2024
โอ้โห อย่างกรอบปริมาณคุณภาพครับวัตถุดิบแบบนี้นะ เนื้อปลาโคตรดีคุณผู้ชม
หนังไม่แตก
นิ่มๆเลยคุณผู้ชม
เป็นเจลาตินเลยไหมนั่นน่ะ แดกซะกูอยากแดกด้วยเลย
สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food นะครับ ในวันนี้คุณผู้ชมผมก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กทมนะเพราะว่ามาทำพาสปอร์ตนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมตัวเตรียมใจไปอเมริกาครับ <laughs> นักกินคนไทยคนแรกที่จะได้ไปอเมริกานะครับแล้วก็แวะเติมน้ำมันนี่แหละอยู่ที่ปั๊มบางนารู้สึกจะเป็นขาออกนะกำลังจะออกไปชลบุรีพอดีแล้วทีนี้เนี่ยผมอะเหลือบไปเห็นข้าวแกงถนัดแดกคุณผู้ชมครับปีล่าสุดที่เราถ่ายไปน่าจะก่อนโควิดประมาณน่าจะ4 ปีขึ้นผมเลยอยากรู้ว่าในปีนี้เนี่ยปี 2024 ข้าวแกงถนัดแดกมันจะเป็นยังไงคือรสชาติเนี่ยจะยังกินได้ไหมอร่อยหรือเปล่าราคาแพงหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นครับก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เข้าไปในร้านไหมไปดูข้าวราดแกงกันคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงป่ะร้อน โอ้ยทำไมคุณผู้ชมเปิดคลิปข้างในเย็นมากคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็ข้าวราดแกงนะครับตอนนี้ปัจจุบันปี 2024 1 อย่าง 60 บาท 2 อย่าง 80แล้วดูรู้สึกว่าเมนูข้าวราดแกงทั้งหมดนะครับมีประมาณเกือบ 20 เมนูเลยเมนูธรรมดานะแล้วก็เมนูพรีเมียมอีกประมาณ 9 เมนู NAT VS Food นะครับทุกเมนูต้องมีวันนี้ก็เดี๋ยวเราเน้น2อย่างไหมเอาเป็นอันนี้ครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงกับผัดกะเพราก็ได้ครับผมแล้วก็เมนูที่2เอาเป็นหอยแมงภู่ผัดน้ำมันพริกเผานะครับแล้วก็เป็นต้มซี่โครงครับข้างใน ซี่โครงหมูน้ำแดงโอ้ยเขียวหวานลูกชิ้นปลากายกับผัดหน่อครับผมจัดไปครับจานที่3นี่กูเอาทุกเมนูจริงวันนี้ผมเอาทุกเมนูนะคุณผู้ชมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าในปี 2024 เนี่ยมันยังอร่อยไหมคือราคาแพงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาพิสูจน์กันไปพร้อมกันนะครับในปี 2024 นี้ โอ้ยอันนี้เป็นอะไรอะครับผมปลากระพงผัดซอสพริกไทยดำใช่ไหมครับอุ้ยเฮ้ยโทษครับพี่
เขาสั่งไอ้
เฮ้ย
ฝรั่ง
เฮ้ยเสียงคุ้นๆเฮ้ยพี่โหน่งโอ้ยพี่โหน่งก็มากินของพี่เสกเหมือนกันเหรอครับพี่สวัสดีครับพี่
โอ้ ดีครับ
พี่ไม่กินบะหมี่เหรอครับเดี๋ยวนี้
ไม่ได้กินแล้วครับ
บะหมี่ไม่อร่อยแล้วพี่เดี๋ยวนี้
ท้องเสียครับ
ท้องเสีย สวัสดีครับพี่เสกสวัสดีครับพี่เฮ้ยพี่มาทำอะไรที่นี่
ครับครับดีครับ อ๋อมากินข้าว
กินข้าว
ข้าวกลางวัน
ไหนๆก็ผมหาสปอนเซอร์เลยแล้วกันพี่เสกพี่วันนี้สปอนเซอร์
นัดเดี๋ยวนะ วันก่อนเดี๋ยว
พี่วันนี้ผมจะมากินทุกเมนูพี่เลย
นัดเคยมากินข้าวแกงถนัดแดกนะเมื่อ4 ปีก่อนแล้วก็ไปแดกหมูหันกูมา5ตัว
เคย ใช่
แดกร้านเฝอกูนี่ก็ยับเหมือนกัน
ใช่
ซ้ำอีกเหรอ
นี่ก็ไหนๆพี่มาแล้วก็นี่ไงผมหาสปอนเซอร์อยู่เลย
ยกไปทั้งถาดเลยครับ
เฮ้ย เยอะไปพี่
เฮ้ยไม่ได้แนทพี่ดูแลไหม
เฮ้ยเยอะไปพี่
แนท
อันนี้มันเกินอันนี้มันเกิน
เอ้ยพี่ดูแลไงเฮ้ยไม่ได
ยกไปทั้งถาดผมกลับแล้วผม้กลับแล้ว
ท้าผิดคนแล้ว
ใช่
งั้นเอางี้เป็นถ้วย
เป็นถ้วย
เอาทุกเมนูเลย
ใช่นี่แหละพี่ถูกต้อง
เป็นถ้วยทุกเมนูแล้วก็นี่ด้วยนะนอกจากเมนูในเซตนี้นะเอาพรีเมียมเอาทุกเมนูเหมือนกัน
พรีเมียมทุกเมนูเหมือนกัน
ทุกเมนูเอาอย่างละจานไงเอาอะไรอีกอะ
ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้ถ้าผมกินทุกเมนูเนี่ยกับร้านถนัดแดกปี 2024 เนาะมันจะเสียกี่บาทวะ ได้พี่เดี๋ยวกินพร้อมกันเลยพี่
แดกน้ำปลาพริกได้ไหมน้ำปลาพริกฟรี
เอ้ยน้ำปลาพริกฟรีเหรอพี่เอาด้วยเอาด้วยผมเอาด้วย
ฟรีน้ำปลาพริกฟรีอันนี้ มีน้ำซุปให้ด้วยนี่ให้นัดฟรีด้วย
เอามีน้ำโอ้ยมีซุปด้วยโอ้ยซุปพี่เสกดีเนี่ยพี่ใช้ซุปอะไรเนี่ย
อันนี้นี่ไง น้ำซุปฮะ สดเลยฮะ
อุ้ยซุปใสด้วยนะคุณผู้ชมครับเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้นะ
เฮ้ยอยา ถูกไปล้างช้อน
<laughs> เป็นที่ล้างช้อน
นี่
นี่ถ้าไม่เบรกนี่กินจริงนะเนี่ย
เฮ้ยมึงบ้าเปล่าเนี่ย
มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ข้าวแกงทั้งร้านยังไม่ครบนะครับ
เขาเรียกว่าทุกเมนู
ยังไม่ครบดิพี่
นี่ไงฮะมาเรื่อยๆฮะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเติมโอ้พี่เสกก็เติมให้เราไม่ยั้งเลยครับจังหวะนี้
มาเรื่อยๆครับมาเพียบเลย ไปตรงนู้นฮะก็เคยได้ชิมทุกเมนูไง
ก็อุ้ยจริงๆก็คิดถึงจริงๆครับล่าสุดก็ก่อนโควิดก็นานมากๆคุณผู้ชมประมาณ4
2024
ปีกว่าวันนี้ปี 2024 ข้าวแกงถนัดแดกเป็นยังไงเรามาดูพร้อมกันคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยครับผมอันนี้เมนูอะไรเห็นพี่บอกว่าพี่ชอบมาก
ไก่ผัดพริกเหลือง
ไก่ผัดพริกเหลืองพี่กินครั้งล่าสุดไอ้เมื่อไหร่ร้านพี่เนี่ยนานยัง คิดนาน กินนานแล้วใช่ไหม
นานไม่ได้มาเลย
นาน เฮ้ยพี่ไม่ได้มาร้านพี่เลยเหรอ
ไม่มีผู้จัดการเขตเขาดูแลอยู่ไง
อ๋ออุ๊ยอร่อยพี่
นะ
รู้ไหมเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ย
กูกินบ้างได้ไหม
อุ้ย
เมนูพวกนี้ชอบ
รสชาติเผ็ดเค็มเข้มข้นเลยคุณผู้ชมอุ้ยอร่อยมากไก่นุ่มมากคุณผู้ชมครับเนื้อไก่นี่พี่ใช้ส่วนไหนเนี่ยตูดใช่ไหมพี่
น่าเป็นสะโพกครับ
หยอกเล่นครับ
นี่เป็นปลากระพงผัดพริกไทยดำ
ปลากระพงผัดพริกไทยดำ
เป็นเนื้อล้วนๆเลยไม่มีกระดูก
เนื้อล้วนๆมีกระดูกด้วยลองดู ว้าว นี่มันปี 2024 แล้วนะ ก็ยังอร่อยอยู่นะครับเนี่ย 80 ห้องแอร์ ไม่แพงนะพี่
ถ้าสมัยก่อน
กับปริมาณ
เราเปิดมาประมาณ7 ปีแล้ว
ครับ
ถ้าสมัยก่อนนะคนอาจจะรู้สึกว่ามันราคาสูง
ครับ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าราคาสูงแต่สมัยเนี้ย มันมีร้านข้าวแกงที่เขาเปิดสไตล์เนี้ย
อ้าว
เยอะคนก็เลยมีข้อเปรียบเทียบแล้วสมัยก่อนเราไม่ได้มีข้อเปรียบเทียบไง
ครับ ครับ
เราก็เขาจะไปเปรียบเทียบกับร้านข้าวแกงข้างทางอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นร้านแบบยุคเก่าๆแต่พอเป็นยุคใหม่ๆเนี่ยทั้งค่า operation ค่านู่นค่านี่เพราะนั้นราคาเนี้ยถามพี่นะพี่ก็ว่าคุ้ม ถามส่วนตัวพี่นะเพราะอย่างเนี้ยเนี่ยนัดเนี่ยหมึกผัดพริกเกลือ
ครับ
อ่ะให้ทายจานเท่าไหร่
ผมว่า200 กว่าว่าต้องมีป่ะ
150
150ฮะพูนๆอย่างเงี้ยนะพี่
นี่แหละหมึกผัดพริกเกลือ
หมึกพริกเกลือคุณผู้ชมครับปลาหมึกนะ
นี่ไงข้าวแกง 2024
โอ้โห อย่างกรอบโอ้โหอร่อย
นั่นก็หมึกผัดไข่เค็มซอสไข่เค็มซอสไข่เค็มนี่ก็ต้นทุนสูงนั่นก็150 บาท
เอาให้กินเหมือนกันโอ้เอาดิหมดแล้วหนึ่งจานนะเอาดิ
เฮ้ยโอ้โห
ดูพิเศษยัง
กูทันไม่ทันมึงไง
นี่
นี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์คู่กับ
ปลา
เนื้อปลากระพงผัดพริกไทยดำนี่ก็80 บาท
80 บาทคุณผู้ชมนี่เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะแตะให้ดูทีนึงปริมาณคุณภาพครับวัตถุดิบแบบนี้นะ
<laughs>
โอ้โห
ไฟ
เนื้อปลาโคตรดีคุณผู้ชม
นี่ก็นี่ฮะพะแนงหมูคู่กับไข่พะโล้หมู
ฮัลโหล
นี่ก็80 บาท
นี่ก็80
นี่เป็นถ้วยอย่างนี้เลย
เนี่ยเห็นเป็นถ้วยอย่างนี้นะคุณผู้ชมลองเทไหมพี่
เฮ้ยมันจะเทคู่กันยังไงวะพะโล้กับพะแนงเนี่ยนะ
เทได้พี่ เทได้
มึงฉันเป็นพระธรรมยุทธ์เลยนะเนี่ย
เท
เอาเหรอ
<laughs> เอาพี่เอาเทเลยพี่
เอาเหรอมึงกินได้เหรอเอาพี่เทให้นะ
พะโล้ครับเดี๋ยวให้ดูครับผม
นะ ผสมกันเลยนะ
โอ้โหต้องให้คุณผู้ชมได้ดูไง80นะ
มึงเอาไปเลยมาไปเลยกูไม่เอา
เอา เดี๋ยวผมกินนี้ก่อนพี่แป๊บนึง
ได้เดี๋ยวพี่กินอย่างอื่นทีแรกมาว่าตั้งใจจะมาดูนัดกินแต่วันนี้พอเห็นเฮ้ยทำไมมันน่ากินอย่างวะก็เลยบอกนัดพี่ขอกินด้วยนะ
เฮ้ยน่ากินจริงนะ ไม่ได้มานาน
<laughs> ไม่ได้มานะ เฮ้ยกับข้าวนี่ทำไมวะมันยังไม่หมดร้านอีกเหรอเนี่ยมันมากันเรื่อยๆเลยเนี่ย
โหอะไรเนี่ยพี่
นี่จอหมู
จอหมูจอหมูก็มีอีกเอา
ไม้เท่าไหร่วะเนี่ยนี่ไม้เท่าไหร่50 บาท
จอหมูไม้ 50หมูเบิ่ม
ไอ้บ้า50 บาท
ไปลอง
เอ้าร้านกูมีขายด้วยเหรอ
โอ้โห ร้านพี่มาขายจอยังไง ไม่ได้อัปเดตนาน 2024 ปีนี้มียันน้ำส้มถนัดแดกอะคุณผู้ชม
น้ำส้มมีนานแล้วนี่อะไรอ่ะหนูนี่อะไรอ่ะ
ผมเพิ่งเห็นแล้วเนี่ย
เนื้อปลากระพงทอดราดซอสไข่เค็มชิมก่อน45 บาท
45 บาท
บ้าแล้ว
เฮ้ยหมูเด้งโคตรนุ่มเลยคุณผู้ชมแต่ว่า
เฮ้ย ขายอย่างนี้จริงเหรอวะ
เอาหมดแล้ว
เฮ้ยนัด
อ่ะ
นัดนี้อร่อยวะ
ไม่รู้จะกินอะไรเลยเนี่ยพี่
เฮ้ยนี่อร่อย
ของกินเยอะไปหมดเลยพี่
กูยังชอบเลยเนี่ย ต้องดู
ไข่เค็มฉ่ำๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับลองดูครับ
เนื้อปลากระพงเนี่ยล้วนๆเลย
อร่อยมากอันนี้อร่อยมากคุณผู้ชมเป็นเนื้อปลากระพงนะ หมดแล้ว
หมดมานี่มา
อ๋อ
เอาไป
ไม่อ่ะ ดีจัง เนี่ยหมดแล้วครับผม อันนี้เป็นเมนูพรีเมียมป่ะพี่
กะเพราเนื้อไดเอท
เมนูพรีเมียมนะครับของที่ร้าน กะเพราเนื้อไดเอท
ตายแล้ว
ไปครับ
จะกินอะไรต่อดีวะ
อร่อยอ่ะหอมเนื้อมากครับ
โอ้ย
อร่อยมากอ่ะ
เมนูที่ร้านอ่ะพวกเมนูผักๆจะไม่ค่อยมีจะมีโปรตีนเพียบๆเลย เพราะฉะนั้นเวลามากินนี่ก็ได้เต็มๆอ่ะเรื่องโปรตีน
แล้วถ้าแบบเน้นตีนหนึ่งก็ต้องไปที่ไหนพี่
ที่กูเนี่ย
<laughs>
ใครกวนตีนกูก็โดนแดกเขาตีนเอา
ผมเลยอยากชอบ
โอ้โหเฮ้ยกินเร็วจังวะ
ไปแล้ว <laughs> อร่อยพี่เฮ้ยเดี๋ยวเมนูนี่เดี๋ยวมันจะอิ่ม
เอา
นี่พะแนงกับพะโล้ไปครับผม คือเวลาไปกินข้าวแกงที่ไหนอ่ะผมจะมีเมนูแบบพะแนงอะไรเงี้ยพี่ผมจะชอบทุกที่เลยไม่รู้เป็นไร
พะแนงจริงๆอ่ะ พะแนงจริงๆของที่นี่ก็ไม่ใช่พะแนงที่สุดนะพี่ก็เฉยๆ เพราะว่ารสชาติมันยังแบบมันยังเจือจางหน่อยเพราะว่าหนึ่งมันด้วยเรื่องการจัดส่งเรื่องการที่เรามีหลายสาขาเนี่ยเราไม่ได้ใช้กะทิสดทำ มันจะเป็นพวกกะทิกล่องเพราะฉะนั้นความเข้มข้นความหนักแน่นเนี่ยมันจะสู้พวกพะแนงที่ใช้กะทิสดทำไม่ได้แต่ว่าต้องมีเพราะว่าลูกค้าถามเยอะข้าวแกงไทยมันก็ต้องมีกะทิบ้าง
ครับ
เรา
อันนี้บอกตรงๆเลย
ก็พูดตรงๆไม่มีอะไรต้องปิดบังความจริงก็อย่างอื่นก็มีเยอะแยะเนี่ยดูดิแม่งเยอะชิบหาย
ถ้าพูดตรงๆนะครับ
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยนัดปูนิ่มนี่แม่งโลนึงก็เท่าไหร่แล้วปูนิ่มเกรดเอด้วยพวกพริกเกลือ
คุณผู้ชมครับ ลองดูครับ เฮ้ยโคตรอร่อยพี่
ปูไง
เฮ้ยกรอบมาก
มันเป็นปูนิ่ม
ไอ้เหี้ยโคตรอร่อยคุณผู้ชม มึง ว้าว
โอ้แดกหมดเลยไม่เผื่อกูมั่งอ่ะ
เอาเฮ้ย
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยแดกเผื่อ กูแดกอย่างอื่นเอา
เอา
ไป ไป
ลองไหมลองขาแกะไหม
เอาผักมาพี่ดีกว่าผัก
เอา ขาแกะพี่
หลุดไงเอาจานเปล่ามาใส่กระดูกหน่อย
ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้โหผมเจอขาพี่ไปขาหนึ่งแบบนี้นะผมว่าต้องมีจุกอะ
550 บาทนำเข้าจากนิวซีแลนด์แล้วก็
ว้าว
ใช้เครื่องแกงที่แบบว่าใช้คนมุสลิมทำ
เนี่ยแป๊บนึงให้ตกใจเลยรู้ไหมมันนุ่มมากคุณผู้ชม
อูวีมันนุ่ม
เฮ้ย มีกลิ่น
ต้องมีบ้าง
นิดหน่อยเป็นกลิ่นแกะ
กลิ่นเฉพาะตัวมันต้องมีบ้างแต่จะสาบแบบ
แต่ไม่ได้สาบขนาดนั้น
สาบจนเหม็นอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่เหมือนเรากินเนื้อแล้วกลิ่นเนื้อประมาณนั้นคุณผู้ชม
ใช่
เนี่ยมันนุ่มมากคุณผู้ชมเว้ยหอมพวกเครื่องเทศนะพี่เนาะ
เยอะอันนี้ก็มีแบบกล่องด้วยนะนี่ซื้อฝากใครก็ได้นี่
ฮะ
550ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
มีเป็นกล่องด้วย
มีอันนี้ส่งทั่วประเทศ550มาซื้อได้ที่หน้าสาขา
อันนี้ก็550เหมือนกัน
550กินที่ร้าน550 นี่ก็
อ๋อราคาเท่ากันเลย
ที่ร้าน550แต่ว่าถ้าจะส่งก็ตั้งหากไป
อ๋อ
ก็ไม่รู้จะส่งที่ไหนก็
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูดิโอ้ยกินแล้วเป็นแกะเลยครับเนี่ย
แต่ว่าเอามาเราสั่งอินกรีเดียนมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็มาทำที่ในไทย
อร่อยมากอ่ะแม่
อันนั้นแพะ
<laughs>
แล้วก็กำลังจะทำแบรนด์ใหม่ด้วยซีอิ๊วหอม ไก่ต้มซีอิ๊วเป็ดต้มซีอิ๊วหมูต้มซีอิ๊วจะขายไก่ต้มซีอิ๊วตัวหนึ่งเนี่ยมาโลกว่าเนี่ย220 บาท
ตัวหนึ่งโลกว่า220 บาท
ก็น่าจะขายแบบ mass ขายแบบให้คนแบบระดับทั่วไปได้กินเลย เอาเดี๋ยวนี้สมัยนี้ค่าแรงก็อยู่ประมาณ300 กว่าบาทนะ400ขายไก่แค่ครึ่งหนึ่งของค่าแรงเขาแล้วกินได้ทั้งครอบครัว
ใช่ใช่พี่
พี่ก็อยากทำแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรต่อดีเนี่ยพี่อุ้ยนี่ไหมพี่บอกว่านี่เด็ด
โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเมนูสร้างชื่อให้เรา
อันนี้ นำเสนอเลยสร้างชื่อโอ้ย
พุงปลาช่อนทอดราดซอสน้ำปลาใส่วาซาบิหน่อยไหม
เอาวาซาบิด้วยเหรอพี่
ใส่นี่เป็นวาซาบไง
อ๋อวาซาบินี่ใส่กับซีฟู้ด
นี่ใส่ไปในน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาไปเป็นสูตรที่พี่คิดขึ้นมา
ใส่ทับไปเลยได้ไหมพี่
เอาเลยครับนั่นนะฮะต้องกินคู่กันครับ
โอ้ย
มันจะได้รสชาติที่มัน
ไม่ไหวแล้วว่ะ
มีมิติหน่อย ขึ้นไหมขึ้นไหม
อร่อยมากคุณผู้ชมขึ้นเลยเนี่ยอร่อยเลยอยากได้ข้าวเลยเนี่ย
นั่นไงจานข้างๆ
ข้าว
ไอ้นั่นก็สร้างชื่อนั่นน่ะข้าวราดมันกุ้ง
อันนี้เหรอพี่ว้าวอันนี้ก็เป็นเมนูพรีเมียมป่ะพี่
พรีเมียมก็ต้องสั่งแล้วก็ทำให้ใหม่
ใช่ไหม โอ้ อันนี้กินกับซีฟู้ดป่ะ
ใช่เลย
ว้าวโปะไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ว้าวหอมมาก
มันจะ creamy หน่อย
ใช่มันจะ creamy พี่มันจะ creamy นะครับผม
มันหัวกุ้งล้วนๆเลยนะ
มันๆนะ
แล้วก็ปรุงรสหน่อยก็จบละ
อร่อยนะเนี่ย
นะกูไม่ช่วยมึงกินแล้วกูไม่ไหว
เอาพี่ไม่ไหวแล้วเหรอ
กูยอม
แล้วดูพี่จัดมาซะเนี่ย
กูไม่ไหวละ
จัดมาเยอะเลย ไปกับพุงปลาช่อนราดซอสน้ำปลานะครับคุณผู้ชมครับ แล้วมันไม่มีก้างนะพี่ถ้ามันกินได้ทั้งชิ้นเลย
ก็ทั้งชิ้นเลยอาจจะมีบางๆหน่อยแต่ว่ามันอ่อนๆอ่อนๆส่วนใหญ่จะไม่มีก้างนะของที่ข้าวแกงเนี่ยอย่างเงี้ยปลากระพงใส่คั่วพริกเกลือเข้าไป
เอามีนิดเดียว
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่25 บาทป่ะ35 บาท
อ๋อชิ้นละ35
โอ้เยอะเหมือนกันนะคีบเลยคีบนี่ลองจิ้มมาดูได้ใหญ่ไหม35 บาท
ชิ้น 35 เนี่ย
ปลากระพงแท้นะเสือกบอกว่ากลัวปลาดอลลี่มาขายล่ะไอ้ห่ากูไม่ทำขนาดนั้นหรอก
ปลาแท้ๆ กระพงนะ
โอ้โห ไม่มีก้างฮะอันนี้ไม่มีก้าง fillet มาแล้ว
ฟิเลคืออะไรพี่
แยกระหว่างก้างกับเนื้อออกมาให้กินแต่เนื้อไม่มีก้าง
น้องเรียกฟิเลงานได้ความรู้เลยนะครับผม
fillet ไข่ลูกเขยนี่
อุ้ย
ราดซอสนี่อย่างนี้นะ
ไหน
20 บาท
นี่นึกว่าไข่ดาวกรอบ
20 บาท
เฮ้ยไข่ลูกเขยไม่เคยกินแบบนี้อ่ะเคยกินแต่เป็นฟองนะครับ
เป็นต้มๆใช่ไหมเป็นลูกๆไม่นี่ไม่ใช่
ใช่ใช่พี่ ลองครับไข่
20 บาทไอ้บ้า
ลองดู <laughs> เป็นโคตรใหญ่
โอ้โหแม่ง นี่มึงขายกันราคานี้จริงๆเหรอ
ไม่รู้
โอ้โห กูไม่ได้ดูนานเลยแม่ง
โอ้ยพี่อันนี้ผมก็ชอบตั้งแต่กินไข่ลูกเขยมาในชีวิตเอางี้ดีกว่าแบบนี้ผมเคยกินครั้งแรกแล้วผมให้อร่อยที่สุดด้วยเฮ้ยอันนี้ต้องลอง
ไอ้ไข่ 20บาทจริงเหรอดูดิโห
โอ้มันเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ดูบินเอาบินมาเลย
แนทถ้ากินไม่หมดนะแนท 4,100 บาทเอง
4,100
เดี๋ยวนะแนทคือหมดเนี่ย
นี่กินได้เป็นทัวร์จีนเลยเนี่ย
ตั้งแต่ กูว่าแดกได้เป็น10เลยนะ
อันนี้อะไรอะพี่ปลาดุกเหรอนึกว่าปลาดุก
หมึกยัดไส้ นี่มาเป็นไม้เลยนี่แบบมาสั่งกินแล้วแบบไม่มีเวลานั่งกินในร้านไง
อ๋อเอากลับบ้านได้เลย
เอากลับบ้านได้เลยไปกินบนรถถ้าข้างในมีไส้หมูด้วยนะ
โอ้โห ข้างในมีไส้หมูอีก
มีไส้หมูเนี่ย นี่ทอดให้ใหม่เลยนะชุบแป้งทอด
โคตรกรอบ
มี2ไซส์ด้วยนะไซส์ M ก็มีนะ100ก็มีนะ อู้น่ากินว่ะราดซอสน้ำแดง
กับผัดหอยนะครับผม
หอยแมงภู่
อร่อยว่ะ
วันนี้ถือว่ากินเร็วหรือกินช้า
วันนี้
กินเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
กินเรื่อยๆพี่วันนี้กินเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันอร่อยพี่ <laughs> มันไม่อยากรีบกินอ่ะของดีคุณผู้ชม เอาพี่อิ่มแล้วเหรอ
ไม่ไหวฮะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่สู้ ยอม
<laughs> ไม่สู้
กูยอมนานแล้วไม่ไหวฮะ
อุ้ยอันไหนพี่
อ่ะมา
พี่โอ้โห
เปลี่ยนช้อนไหมเปลี่ยนช้อนไหมแนทคากิต้องมือ
พี่ให้ผมเปลี่ยนช้อนแต่พี่ว่าคากิต้องมือ
ให้กับมึงจะเอามือมึงซดน้ำซุปแล้วไงล่ะ ช้อนกลางมาหนูช้อนกลางมา อ่ะน้ำส้มมางง
ตกใจ
มีเนื้อ
โอ้ยมันเป็นเนื้อส้มหมูยมมันไหลมาเต็มเลย
เป็นก้อนเลย
โอ้เชี่ย
นี่ใช้ส้มสี่ชนิด
น้ำส้มอย่างดี ซดน้ำก่อนคุณผู้ชมครับ
นี่ซดน้ำก่อน
โอ้ กินยังไงอะ
ต้อง
โอ้โหมันหลุดหมดเลยนะพี่
ใช่ถ้าต้มแบบธรรมดาเนี่ยมันจะแตกหนังจะแตก
โอ้แล้ว โอ้โห นิ่มๆเลยคุณผู้ชม
เป็นเจลาตินเลยไหมนั่นน่ะ แดกซะกูอยากแดกด้วยเลย
<laughs> คือมันต้องหยิบขึ้นแบบระวังมากนะเพราะว่ามันหลุดนะครับคุณผู้ชมหลุด
หนังสวยเป็นเจลาตินใช่ รสชาติเป็นไงบ้างพี่ไม่ได้กินนานแล้วถามหน่อย
ไม่ได้หวานไปไม่ได้เค็มไปผมว่ามันกลางๆ คุณผู้ชม โอ้โห แบบนี้นะ
เป็นไงดีขึ้นไหม
กินกับน้ำส้มแล้วโคตรอร่อย
เข้ากัน
เข้ากันเลย โอ้โหนี่มันหนังแบบ
นี่ข้าวโอ้โหนี่กะเพราโบราณนี่ก็เป็นที
นี่ครับผมข้าว นิยมปะ
่
นิยมเหมือนกันที่ร้านพี่
คนชอบ
แล้วก็มีนี่ครับหมึกยัดไส้นะครับผมใส่ลงไปแบบนี้
นี่เขาเรียกหมึกพุงแตก
หมึกพุงแตกแบบดุ้นๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ
โอ้โห
อร่อย นี่พี่
โอ้โหเอาแล้วนัทพี่อยากให้บี
ผมว่าอย่างนี้ ดูดิจอปู
ดูดิว่า
กวงหรือเปล่า
กวงเปล่ากวงเปล่า
กวงหรือเปล่า
หลอกลวงเปล่า
หลอกลวงเปล่า โอ้โหคุณผู้ชม
เป็น อย่างนี้ทุกลูกก็เปล่าดูดิ
โอ้ ข้างในแป้งล้วน <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยว
เอาเลยไอ้จ้อปูพี่ไม่ได้ใส่แห้วไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่อะไรเพื่อลดต้นทุนนะปูเนี่ย 90% เนื้อกันเชียงไส้มันก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยเพราะงั้นถ้าปูกับฟองเต้าหู้อย่างเดียวมันจะร่วนไงมันจะไม่อยู่มันจะไม่มีกาวประสาน
ฮะ แล้วพี่ไม่ใช้กาวไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครก็จะไปแดกอ่ะ
<laughs> ลูกอะไรพี่แบบนี้
ตอนนี้เหรอ ลูก95 บาทปูมันขึ้นเนี่ยดูดิดูกระเทียงนี่เนี่ย
โอ้แต่เนื้อแบบ
ดูดิ
เนี่ยคุณผู้ชมเนื้อเยอะๆเลยนะ ไม่น้อยนะครับ
อันนี้สุดจริง
คำนึงนี่จุกอยู่นะ
โอ้โหชิบหาย
กำปั้น
คำเดียวหมดไหมอมเข้าไปเลยอมเข้าไปเลยเข้าไปบวบบวบ
<laughs> ได้ดิพี่ บัว
บวบ
<laughs> บัว
บวบเลยบวบโอ้โหเป็นไงล่ะ ถึงคอไหม
ออกออก
ออกเลยนะ อันนี้เนื้อปลากระพงไงปลากระพงราดน้ำปลานี่ไงราดน้ำปลา
ฮะ ใช่เหรอ อ๋อมันมีท้องกับมีเนื้อ
มี
อุ้ยเอ
แต่ทุกอย่างมันเป็นน้ำหนักหมดแหละแต่ว่ามันแล้วแต่ชิ้นแล้วแต่ไซส์
้ย
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ มาคนเดียวก็กินได้มาสองคนก็กินได้แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเส้นที่เขาเดินทางก็จะเป็น
อ๋อ
family เป็นครอบครัว เวลาเดินทางไปไหนอะไรเขาจะแวะกินก่อนเดินทาง
ใช่ใช่ใช่ เอาจริงถามผมนะว่าผมรู้จักพี่เจกได้ไงรู้จักจากชื่อถนัดแดกนี่แหละแต่จำไม่ได้ว่ารู้จักได้ไงแต่ผมถามพี่หน่อยว่าพี่จำได้ไหมว่าตัวเองอ่ะมีชื่อเสียงตอนไหนที่แบบว่ามันมีคลิปไหนหรือพี่ทำอะไรที่มันทำให้แมสแล้วเป็นที่รู้จัก
อืม อืม คือถามว่าสร้างชื่อมาเนี่ยอาจจะเป็นตอนสมัยก่อนกูอาจจะเกรียนเยอะไปหน่อย
คือเฮ้ยแต่ใช่
คนเรามันต้องเติบโต
แต่เดี๋ยวนี้พี่ซอฟต์ลงผมก่อนเยอะ
ไม่ ท็อปเยอะ
ใช่ดราม่าทุกวัน
ในวงการ YouTube นี่แม่งสุดยอดแล้วดราม่านี่แม่งเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเบาลง
ใช่
เราเริ่มองค์กรเราใหญ่ขึ้น
ทำไมอ่ะพี่ อ๋อ
เรามีลูกน้องหลายคน เราก็เอ้ยเราก็ต้องแบบบางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้
ภาพลักษณ์ด้วยป่ะพี่
คือบางอย่างเนี่ย ถ้าปรับปรุงแล้วไปในทางที่ดีทำเถอะ
อ่า
ถึงมันจะขาดความเป็นตัวตนบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ทำไปเถอะไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายมาควบคุมสมัยก่อนไม่มีนะไอ้พรบคอมพรบคมอะไรไม่มี
อืม อ่าไม่มีใช่พี่
เดี๋ยวนี้เขาก็ตบให้มันเข้ามาอยู่ในสังคมที่เรียกว่าสังคมที่คนทั่วไปรับได้
อ่า
พี่ก็ต้องปรับปรุงตัว
เราก็ปรับตัว
ก็ปรับช่องลงให้มันแบบเฮ้ยเราก็ไม่ต้องไปก้าวร้าวบ้างอะไรอะไรก็ไม่เห็นเป็นไรปรับปรุงในทางที่ดีก็ปรับไปดิ
<laughs> อ่า นี่ถ้าทุกวันนี้พี่เสกยังทำแบบนั้นอยู่นะเชื่อไหมว่าไปต่อยควายกินกับผมแล้ว <laughs> ต่อยควายแล้วควักแบบควักไส้กินกับผมอะ
ใช่ ก็ที่สร้างชื่อพี่จริงๆเลยคือการที่ไปกินอะไรที่มันโหดๆเชื่อว่าเป็นคนแรกที่กล้ากินอะไรแปลกๆในประเทศไทย
<laughs> อ่า ผมก็คิดว่าใช่ใช่ก็รู้จักพี่เพราะอะไรอย่างเงี้ยแหละ
นะ อะไรที่มันบ้าๆบอๆกินเน่าด้วยแล้วก็ก้อยคาโคง
อะไรที่มันแบบกินเน่าอย่างเงี้ย กินคาโคง
แล้วบางทีกูเอาทำไอ้เนี่ยกุ้งล็อบสเตอร์เผาแต่กูเอารถไปเผาทั้งคันอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันเกรียนอย่างนั้นจริงๆโหด
มิสเตอร์บีทอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ทำละอะไรที่มันดูรุนแรงเพราะเดี๋ยวนี้ YouTube เขาก็ควบคุมเราเยอะกูถ่ายหมูหันเองแม่งติดเหลืองเลย
ใช่ ผมไปกินคลิปหมูหันร้านพี่ผมก็ติดเหลือง ก็หมูหันน่ะมันไม่ได้มีเลือดไม่มีอะไรนะ
มันบอกเห็นตาเว้ย
อ้าว
มันต้องเบอร์หัวมัน
ต้อง
ใช่จริงๆกูโดนมาแล้วกูโดนทุกคลิปเลย
ผมก็ว่าอยู่ทำไมถ่ายหมูหันพี่เสกโดนติดเหลืองวะ
ไม่เดี๋ยวนี้เขารู้ว่ามันเป็นซากสัตว์
อ๋อรักสัตว์
อะไรที่มันแบะแบะอย่างเงี้ยต้องเบอร์เดี๋ยวนี้ถึงบอกไงเดี๋ยวนี้มันไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อ่
เนี่ยเราก็ต้องปรับตัวไง
แล้วเราก็ปรับตัวใช่ใช่
เราต้องปรับตัวและอย่างเดี๋ยวปีนี้พี่ก็คงคลิป YouTube ก็คงที่ทำเกี่ยวกับรีวิวอาหารก็คงปีสุดท้ายแล้ว9 ปีแล้วหม่อมมาแดก 9 ปีแล้ว
เอาจริงเหรอพี่ ผม9 ปีแล้ว
ตั้งใจว่าจะทำปีสุดท้ายใช่
อ๋อปีสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม
พอแล้ว
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับการมารีวิวข้าวแกงถนัดแดกปี 2024
แดกไม่หมดฮะ 4,000 ฮะ 4,000
ยังพี่เดี๋ยวผมกินต่อ
อ๋อกินต่ออ๋อจะไปก่อน
หมดเดี๋ยวผมจะสั่งเพิ่มด้วยพี่ พี่อย่าลืมจ่ายให้ผมด้วยนะพี่
นัดงั้น
เอากลับบ้าน
กูไม่เก็บแค่นี้ได้ไหม กูหยุดแค่นี้กูไม่เก็บก็ได้
<laughs> อุ้ย 4,000 เองพี่อีกนิดหน่อยอีกสัก 2-3 พันอะไรเงี้ยพี่
ไม่ ปิดช่องเหอะปิดช่อง
ช่อง <laughs> เจอกันครับว่าฝากร้านข้าวแกงพิเศษไว้ด้วยนะครับผมมีทั้งหมดตอนนี้7
โอเค
สาขานะพี่
สาขา
ก็ลิงก์แฟนเพจนี่เอาแปะที่สาขาที่ผมมาวันนี้ไหมพี่
ได้เลย
ลิงก์แฟนเพจร้านที่ผมมาวันนี้เดี๋ยวผมจะแปะให้หน้าจอตรงนี้ก็ตามกันมากินได้นะคุณผู้ชม
ครับ
2024 แล้วของกินใหม่ๆอัปเดตเพียบก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
อย่า ลืม หมูหัน8 ตัว
8 ตัว
นี่
ได้พี่ผมไป
ใครอยากดูคอมเมนต์มากดไลค์เยอะๆช่องแนทคลิปนี้
ก็ เหมือนพี่เสกอยากให้ไปกินมากเลยหมูหันตัวโอ้โหแย่
ไม่ กูอยากให้มึงทำลายสถิติจักรวาล
จะโอ้โหจะแค่เรา
มันต้องไม่มีใครทำได้
จักรวาลใช่คนไทยคนแรกไง
ไม่มึงจะเป็นคนแรกและคนเดียวในโลกและคนสุดท้ายเพราะวันนั้นมึงจะต้องเสียชีวิตแน่นอน
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันครับครั้งหน้าเจอพร้อมพี่เสกแน่นอนครับหมูหันตามใจปรารถนานะครับผมเจอกันครับวันนี้ขอบคุณพี่เสกมากนะครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ครับผมกินของพิเศษหมดไปแล้วเราไม่กินของหวานมันไม่ได้ปะต้องช่วยเมียทำมาหากินนะครับเมียผมสั่งมาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับผมอาลัวแป้งสดครับเป็นอาลัวฟุตอาลัวผลไม้เป็นผลไม้มีไส้ด้วยนะรู้สึกว่าจะมีถั่วทองสตรอเบอรี่กวนเผือกกวนถั่วแดง ราคาเนี่ย6ชิ้น189 12ชิ้น360 บาท
จำได้
ไม่กูนั่งอ่านอยู่ตรงเนี้ย
ไหนๆก็ไหนๆ
เนี่ยมึงกดตีนเลยไอ้เหี้ยต้องช่วยเมียทำมาหากินนะครับไม่ช่วยก็ไม่ได้อันนี้รูปอะไรวะน็อตอันนี้คืออะไร มึงดูเป็นอะไรทุเรียนไอสัตว์ทุเรียนนี่ครับคุณผู้ชมทุเรียนเป็นสูตรหวานน้อยด้วยนะครับอู้ไส้แบบนี้นะนี่ไส้สตรอเบอรี่แน่เลย นุ่มๆหวานหอมอร่อย อร่อยนะมันจะเป็นอาลัวแป้งสดนะคุณผู้ชมทำสดวันต่อวันนะครับถ้ามีออเดอร์เมียผมเขาก็จะทำ
อืมไม่ค้าง
แล้วก็ชิ้นนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าใครเป็นคนปั้นผมเองครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ ลูกพีช
ลูกพีช
นะครับ
อย่า เราสมองเราอะไปทางนั้นอะ
อันนี้ลูกพีชไอ้น็อตลูกพีชครับคุณผู้ชมครับนี่เราก็แหวกออกดูนะครับวันนี้ก็ไส้สตรอเบอรี่เหมือนกันก็คือเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับแป้งสดนะ โอ้โหเต็มปากเต็มคำอ่ะ คือไส้ทั้งหมดอ่ะมันเลือกได้ใช่ไหมว่าจะเป็นถั่วทองสตรอเบอรี่เผือกกวนถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมชอบที่สุดจะเป็นไส้ถั่วทองผมว่าแฟนผมทำอร่อยมากจริงๆอันนี้องุ่นนะครับ เงาอร่อย ซื้อไปฝากครอบครัวซื้อเป็นของขวัญปีใหม่หรือเทศกาลหรือเป็นงานจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็อุดหนุนเขาได้นะครับ ฝากอุดหนุนเมียผมหน่อยเพราะว่าผมโดนสั่งมาครับคุณผู้ชมต้องช่วยทำมาหากินนะครับ ก็ลิงก์แฟนเพจร้านนะครับเวลาอาลัวจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับก็ตามกันมาอุดหนุนแฟนผมได้ครับผมก็วันนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมเกือบแล้วเกือบลืมกินของหวานแล้วกู
พี่ตอนแรกพี่ก็ยังไม่คิดนะว่ามันจะเยอะขนาดนี้ <laughs> ไม่ได้มานาน
พี่เป็นเจ้าของร้านพี่ยังไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเขาแคะเล็บตีนให้อย่างนี้
เราดูดได้เลยพี่
ดูดได้เลยครับ
ดูดตีนเลยนะพี่
แดกตีนนี่แหละครับ
แดกตีน
ครับ นั่นนะต้องอย่างนั้น
แป๊บนึงตีนหลุด
นี่
เช็ดขอบคุณครับ
เช็ดปากด้วย เฮ้ย
เอาเจ็ดไปแล้ว
กูล้อเล่น